น้องสาว ขายโดนัทเหรอจ้าเท่าไหร่อ่ะ
สิบบาทจ้ะพี่
โอ้โห ถูกจัง แถมยังน่ากินด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โห รถเป็นรอยด้วย ไปเว้ย
เฮ้ยบัสเกิดเรื่องแล้ว
เกิดอะไรขึ้นพี่
เมื่อกี้ดิฉันเห็นใครไม่รู้มันล้มใส่หน้ารถแกแล้วอีกอย่างเนี่ยเป็นรถคันที่แกรักมากด้วยออกไปดูหน่อยเร็ว
อะไรนะ
โหบัสรถเป็นรอยหมดเลยอ่ะ นี่เธอทำรถน้องฉันเละไม่พอยังทำรถน้องฉันเป็นรอยอีกรู้ไหมว่ารถคันนี้น้องชายฉันรักมากเลยนะ รถคันตั้งเบ้อเร่อเนี่ยเธอมาชนได้ไงไม่มีตาเหรอฮะ อะไรของเธอเงียบทำไมแต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ย รถเป็นรอยขนาดนี้ถ้าเข้าศูนย์เนี่ยเสียเป็นหมื่นมีปัญญารับผิดชอบไหม
เออ ขอโทษนะคะคือว่าฉัน
อะไรอ้ำอึ้งอยู่ทำไม จะจ่ายไม่จ่าย
ฉันมองไม่เห็นนะคะ
ฮะอะไรนะเธอพูดว่าอะไรนะ นี่เธอตาบอดเหรอ เธอรู้ไหมว่ารอยมันใหญ่ขนาดไหนอะ
ไม่รู้เลยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษแล้วรอยมันหายไหม
ว่าแต่ รถรอยใหญ่มากไหมคะ
ได้เธออยากรู้ใช่ไหมว่ารอยมันใหญ่ขนาดไหนอะ นี่ไงชัดหรือยังว่ารอยมันเยอะขนาดไหนอะ จ่ายค่าเสียหายมาเดี๋ยวนี้
ฉันไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกนะคะ
จะไม่มีได้ไงถ้าไม่มีก็ไปหามาสิไม่งั้นฉันจะจับเธอส่งตำรวจ
ฉันขอร้องเถอะนะคะอย่าเอาเรื่องฉันเลยอ่ะเดี๋ยวไว้ฉันขายโดนัทได้แล้วหาเงินมาคืนคุณนะคะนะ
ไอ้โดนัทสกปรกเนี่ยเหรอฮะ ไอ้โดนัทเนี่ยเหรอ ขายอีกกี่ปีกี่ชาติมันถึงจะได้ค่าซ่อมรถเนี่ยฮะ
ฉันขอโทษจริงๆนะคะให้ฉันกราบไหว้คุณก็ได้
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ เดี๋ยวเรื่องรถอะผมเคลียร์เอง
ไต่บาส
ผมเป็นเจ้าของรถ
คุณคือเจ้าของรถเหรอคะ ฉันขอโทษนะคะที่ทำรถคุณเลอะแล้วก็เป็นรอยอะค่ะ
เรื่องรถเนี่ยไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแต่โดนัทของคุณนี่ขายยังไงครับเนี่ย
สิบบาททุกรสชาติเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอเหมาหมดเลยครับ รวมถึงชิ้นที่ตกพื้นด้วย เดี๋ยวผมรับผิดชอบเองทั้งหมดเลย
จริงเหรอคะ แต่ว่าโดนัทมันเละมากเลยนะคะ
ยังไม่เละนะครับ ยังหน้าตาดูดีอยู่
นี่บาสแกหมายความว่าไงอะแล้วแกไปซื้อโดนัทยายนั่นทำไม แกต้องเรียกค่าเสียหายสิ
ช่างมันเถอะพี่ รถมันไม่ได้เป็นอะไรมาก
ไม่ได้เป็นอะไรมากที่ไหนก็เห็นอยู่ว่ารถแกเป็นรอยขนาดเนี้ย นี่เป็นรถคันแรกของแกนะเว้ย ที่แกเก็บเงินซื้อเองอะ
แต่พี่เขาไม่ได้มีเงิน พี่ไม่เห็นใจเขาบ้างเลยเหรอ
เห็นใจจะเห็นใจทำไมอะฮะ
เดี๋ยวฉันขายโดนัทได้ฉันจะเอาเงินมาคืนคุณนะคะ
ไม่ต้องหรอกครับ คุณเอาโดนัททั้งหมดเนี่ยให้ผม แล้วเรื่องค่าเสียหายค่ารถเนี่ย ผมไม่เรียกเก็บจากคุณหรอก ถือว่าหายกัน โอเคไหมครับ
เฮ้ยบาส
นี่โดนัทหน้าตาน่ากินดูดีทุกอันเลยนะเนี่ย
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะขอบคุณจริงๆค่ะคุณช่างเป็นคนมีจิตใจงามมากจริงๆอะ ยังไงฉันขอตัวก่อนนะคะ
ไอ้บาสฉันไม่ยอมนะเว้ย
พี่โจ มานี่เลยมา
เฮ้ย
ฉันคิดไว้แล้วไม่มีผิด
บาสนี่แกทำแบบนี้อ่ะคิดดีแล้วเหรอวะ
ช่างมันเถอะพี่ รถอะมันซ่อมได้แต่ความรู้สึกคนอะมันซ่อมยากนะพี่ พี่เห็นผู้หญิงคนเมื่อกี้ไหม เขาตกใจเขาขวัญหายหมดแล้วพี่ แล้วอย่างเงี้ยพี่ยังกล้าเก็บค่าเสียหายเขาอีกเหรอ
งั้นก็แล้วแต่แกแล้วกัน
ฮัลโหลค่ะ แผนที่เราวางไว้เนี่ยสำเร็จดีไหมคะ
นี่ คุณไม่ได้ตาบอดงั้นเหรอ
เออ คือว่า
มานี่เลยมา
ปล่อยฉันนะ ฉันบอกให้ปล่อยฉันไง
จับตัวผู้หญิงคนนี้ไปส่งตำรวจเลยพี่เขาเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงคนอื่น
อย่ามาแตะต้องฉันนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอกคุณ
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ คุณทำรถผมเป็นรอยแถมคุณยังมาแกล้งตาบอดเนี่ยเพื่อที่จะไม่ได้รับผิดชอบอ่ะ คุณบอกไม่ได้ตั้งใจเหรอไม่รู้แหละยังไงวันนี้คุณต้องถูกจับแน่
คุณโจ้คะ คุณช่วยฉันหน่อยสิคะ น้องชายคุณเนี่ยจะเอาฉันเข้าคุกเลยนะคะ
นี่ คุณเรียกพี่ชายผมว่าอะไรนะ
ขอบคุณนะจีนคุณทำดีมาก
หมายความว่าไงอ่ะนี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะ
เรื่องทั้งหมดมันเป็นแผนของฉันเองแหละฉันตั้งใจที่จะทดสอบนาย ฉันอยากรู้ว่านายเนี่ยมีทัศนคติยังไง นายพร้อมที่จะเป็นผู้นำหรือเปล่า เพราะอีกไม่นานเนี่ยฉันจะไปต่างประเทศแล้วนะเว้ย
โถพี่โจ้ทำไมพี่ต้องทำขนาดนี้ด้วยอ่ะ
บาส อีกไม่นานฉันต้องไปอยู่กับครอบครัวที่ต่างประเทศแล้วนะเว้ย ฉันเป็นห่วงแกฉันกลัวว่าแกจะบริหารคนเดียวไม่ไหวอะ
ไม่ต้องห่วงนะพี่ ผมทำได้พี่ต้องไว้ใจผม
ตอนแรกเนี่ยฉันก็ไม่ไว้ใจนายเท่าไหร่หรอกแต่ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่านายมีจิตใจที่ดี ให้ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์นั่นเป็นคุณสมบัติที่ดี ของการเป็นผู้นำแต่ว่าการที่นายมีจิตใจดีแบบนี้ อาจจะเป็นดาบสองคม ย้อนกลับมาทำร้ายเราได้นะเพราะเราไม่รู้ว่าจะมีใครเข้ามาเอาเปรียบในชีวิตเราบ้าง
ได้ครับพี่ ต่อไปผมจะระวังให้มากกว่านี้ครับ
ฉันฝากบริษัทไว้ที่แกนะ
ได้ครับ ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดเลยครับพี่
เก่งมากเลยค่ะ คุณบาส
นี่ฉันยังไม่ได้เคลียร์กับเธอนะยายตัวแสบ
อ๋อฉันลืมบอกอะไรไปอย่างหนึ่งต่อจากเนี้ยจีนเขาจะมาเป็นเลขาให้นาย
อะไรนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ให้ฉันทำอะไรเนี่ย ฉันทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
เตรียมปวดหัวรอเลย
คุณบาส